เงินประกันอุบัติเหตุ 1 ล้าน แตงโมจากไปใส่ชื่อคนนี้ ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแอนนาทีวีพูเพื่อนสนิทของสาวแตงโม โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า คนคนนั้นจะรู้ไหมว่าโมใส่ชื่อลูกไว้รับผลประโยชน์ เธอควรรักเขาดูแลเขาเหมือนที่เขาดูแลเธอและรักลูกของเธอ ทั้งนี้1ชั่วโมงก่อนหน้านี้ แอนนาได้โพสต์บอกว่า แตงโมมีประกันอุบัติเหตุ 1 ล้านบาท จากรายการซุปตาพาฟิน ต้องรอทางทิพยประกันภัยแจ้งค่ะว่า ใครได้ผลประโยชน์ อย่างน้อยโมจะได้ไม่ต้องห่วงคนข้างหลัง น้องอีสเตอร์ลูกบุญธรรมของโมน่าจะได้รับค่ะ เป็นทุนการศึกษาให้น้อง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com